โรงเรียนบ้านเขาพลวง ตั้งอยู่ในตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง มีสภาพแวดล้อมโดยรอบติดกับไร่สวนของชุมชน และอยู่ในเขตบริการของหมู่ที่ 2 บ้านเขาพลวง โรงเรียนบ้านเขาพลวง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยปีที่ 1-3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 บริหารงานโดย นายกัน อินพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาพลวง โดยยึดหลัก School Based Management หรือ SBM ในการบริหารงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน มีการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งประเมินผลเพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และยึดหลัก PDCA ในกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนบ้านเขาพลวง จัดการเรียนการสอนและส่งเสริมผู้เรียนในหลากหลายด้าน ดังนี้ 1. ส่งเสริมทางด้านวิชาการ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ให้มีความเหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ด้วยการนำผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันทางด้านวิชาการ 2. ส่งเสริมทางด้านทักษะกีฬา โดยฝึกซ้อมให้ผู้เรียนที่มีความสามารถและมีความสนใจในด้านกีฬา พร้อมทั้งผลักดันให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จทางด้านกีฬา ด้านที่ 3 ส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะอาชีพในรายวิชาชุมนุม เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพที่หลากหลาย เพื่อนำไปประกอบอาชีพและหาเลี้ยงตนเองได้ในอนาคต และ 4. ส่งเสริมผู้เรียนด้านการเป็นพลเมืองดี โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการเป็นพลเมืองดี ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบ และมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม โรงเรียนบ้านเขาพลวง ส่งเสริมและขับเคลื่อนให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศในหลากหลายด้าน และต่อยอดความรู้ความสามารถของผู้เรียน โดยการส่งผู้เรียนเข้าแข่งขัน และได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันเรียงความเฉลิมพระเกียรติ ร้อยถ้อยคำ ร้อยความทรงจำจากดวงใจ 7 ทศวรรษทะครองธรรม ทะครองไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตตรวจราชการที่ 17 สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านเขาพลวง ได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการเป็นพลเมืองดี โรงเรียนขนาดกลาง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับยกย่องให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติด้านการเป็นพลเมืองดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอขอบพระคุณค่ะ